บทสวดมนต์กำไจจั่ง กำแจจั่ง บทสวดมนต์สรรเสริญจ้าวเตาหลอยฮุกหน้า53กำไจซือแจกำแจใส่เจีย กำแจตัวเนี้ย ก็มาจากชื่อเต็มว่า กินนาลาอ้วงพอสัตว์ ก็คือ องค์พระโพธิสัตว์ราชากินนอนนั่นเองกินนอนธรรมบาลนะครับ รวมแล้วใส่ตัวนี้คือเทียงใส่คือทูตสวรรค์ นะครับเจียคือบุคคลเป็นบุคคลที่เป็นทูตสวรรค์รวมแล้วแปลความได้ว่ากินนอนโพธิกินนอนธรรมบาลเนี่ยก็คือทูตสวรรค์ ฟอปูไวเซ็ง ขวยโป๋อุ๋ยซิง ขวยโป๋คือเป็น ฝ่ายธาตุไฟก็คือเตาไฟนั่นเองอุ้ยก็คือมีฤทธิ์เกรียงไกลซิงก็คือเป็นเทวดาเป็นเทพผู้มีฤทธิ์เกรียงไกลนะครับรวมความแล้วแปลได้ว่ามีเทพฤทธิ์อันเกรียงไกลดูแลเตาไฟ เทียวฟอปะมีจินไวเฮียง เทียวหัวแปะบีเชื่ออุยเฮียง เทียวหัวคือการผสมผสานเลยให้กลมกลืนแปะบีคือรสชาติต่างๆทางลอยเชื่อก็คือโต๊ะนะครับโต๊ะเลี้ยงโต๊ะจัดเลี้ยงต่างๆอุยเฮียงคือให้มีกลิ่นหอมกลุ่นไปหมดเลย รวมความแล้วแปลได้ว่า ปรุงแต่งอาหารเลิศรสหอมกลุ่นเรียงหลาย ใจเฮายงบูชิน ใจหอยงบ่อชิม ใจก็คือภัยพิบัติหอก็คือความสิ้นเปลืองความขาดแคลนขาดสน ย่งคือตลอดไปบอคือไม่มีชิมคือมารังแกหรือมา ก้ำกลายนั่นเอง รวมแล้วแปลได้ว่าเพศภัยความสิ้นเปลืองขาดแคลน มิให้กล้ำกลาย ฟูเมงจือเซ็ง หูเมียจือสิง หูการรักษาเมียชีวิตจือก็คือการบำรุง ปกป้องร่างกายซิงก็คือร่างกายรวมแล้วแปลได้ว่า เพื่ออะไรเพื่อรักษาชีวิตเกื้อกูลร่างกาย เชงยงเชงจงยงมงอึน เชงเจ๋งยงมงอึง เชงคือความสะอาดบริสุทธิ์เจงคือมวลชน ย่งตลอดไปมงอึงคือระลึกถึงบุญคุณสำนึกคุณ รวมแล้วแปลความได้ว่า ชนผู้สะอาดบริสุทธิ์ขอสำนึกคุณ นะครับ เชงเจ๋งอันเนี้ยคิดว่าก็แปลว่าพระนั่นแหละ เพราะว่า เทพธรรมบาลที่รักษาเตาไฟเนี่ยก็คือ อยู่ในวัดนั่นแหละนะครับ นะโมงิมฟุยตีภูสักมหอสักมหอปอเยปอลอมิก นะโมคือนะโม เงียมหุยตีพอสัก อันนี้คือพระโพธิสัตว์ ตีก็คือภูมินะครับพระโพธิสัตว์ในภูมิเนี้ยก็คือเป็นภูมิที่สี่ ทั้งหมดโพธิสัตว์ภูมิหรือโพธิสัตว์ระดับเนี่ยมีทั้งหมด10ภูมิหรือ10ระดับ นะครับถ้าท่านสนใจนี่ต้องไปศึกษาอย่างละเอียดเองนะครับ แปลความได้ว่าขอน้อมนมัสการพระโพธิสัตว์มหาสัตว์ผู้ทรงมหาปัญญาในโพธิสัตว์ภูมิที่สี่ขอบคุณครับ